การพัฒนาศักยภาพชุดครูฝึกอพปหรือชุดครูฝึกโคนันลำพูนนะครับ โดยกอรมนจังหวัดลำพูน เรื่องนี้นะครับมีความน่าสนใจคือชุดครูฝึกโคนันลำพูนเนี่ยมีผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดหมู่บ้านอพประดับภาค และชุดครูฝึกกอรมนจังหวัดของกอรมนภาค 3 2 ปีซ้อนนะครับ ในปี 59 และปี 60 ครับ และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดชุดครูฝึกวิทยากรระดับภาคในปี 60 จะเป็นการนำเสนอวิดีทัศน์ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเศษครับเรียนเชิญครับ
หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือว่าหมู่บ้านอพปเกิดขึ้นและดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2518 การก่อตั้งหมู่บ้านนั้นก็จะเน้นในเรื่องของการต่อสู้ลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศไทย หมู่บ้านอพปในพื้นที่จังหวัดลำพูนนั้นจะเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการป้องกันตนเอง ในขณะเดียวกันชุดครูฝึกหมู่บ้านอพปที่จังหวัดลำพูนได้จัดตั้งขึ้นนั้น ก็จะเป็นชุดครูฝึกที่ทำงานอย่างจริงจัง ส่งผลดีกับคุณภาพชีวิต ส่งผลดีกับการดูแลตนเอง ส่งผลดีกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านอพปจังหวัดลำพูนอย่างจริงจัง
ชุดครูฝึกกอรมนจังหวัดลำพูน เกิดขึ้นจากเมื่อปี 2558 ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูน ได้มอบหมายให้ กอรมนจังหวัดลำพูน ทำหน้าที่ชุดครูฝึก ทีมครูฝึกที่ทางกอรมนจังหวัดลำพูน คัดเลือกก็คือ 1. ต้องเป็นคนมีอุดมการณ์ 2. มีจิตอาสา เพราะว่าการทำงานเราไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ แต่เราทำเพื่อจุดประสงค์คือความยั่งยืนของหมู่บ้านตำบล พวกเราที่เป็นครูฝึกลำพูน ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่อยู่ลำพูนทั้งหมด เราจะรู้วัฒนธรรมพื้นที่เป็นอย่างดี เราก็หาคนที่มีประสบการณ์หลายๆด้าน บางคนมีความสามารถด้านบรรเทาสาธารณภัย บางท่านก็เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องยุทธวิธี เราก็ให้คนที่มีประสบการณ์ต่างๆ แต่ละด้านให้มาถ่ายทอดให้กับทีม
การเลือกคนมาทำงานนี่ก็ จะพูดถึงว่ายากก็ยากนะผมว่านะ จะว่าง่ายก็ง่ายแต่เรามีนโยบายที่ชัดเจนเนี่ยผมดูแล้วหลักสูตรมันมีในห้องกับนอกห้อง ทั้งทฤษฎีและภาคสนามวิธีการถ่ายทอดเราก็จะเกมนำหรือว่าเอาวิชาการนี่เราจะ ลักษณะเป็นรูปแบบเป็นเล่าเป็นเรื่องราวอาจจะเป็นบทละคร เป็นบทเพลงและให้เขามีส่วนร่วมเยอะๆไม่ได้เน้นบรรยายเท่าไหร่ Play and learn ให้เขารู้โดยไม่รู้ตัวสุดท้ายเขาจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นความรู้อย่างนี้นี่เอง
ตอนแรกๆที่เข้ามานะปุ๊บเราต้องจับจริงๆเราต้องเอาชาวบ้านให้อยู่จริงๆอะไรประมาณนี้ หลังจากที่เราคิดตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว เราลบความคิดเก่าๆของเราทิ้งเลยเราต้องใช้ความอบอ้อมอารีเราใช้ความรู้ของเราแล้วก็รับฟังของชาวบ้านให้เยอะ
ขบวนการทำงานเราเมื่อเรามีโจทย์ละเราจะมีเป้าหมายเข้าหมู่บ้านเนี่ยเรากรองกันแล้วว่าหมู่บ้านนี่มีความพร้อม เหมาะ กับในนโยบายที่ทางหน่วยเหนือให้ทำเนี่ย แล้วก็เราก็ให้ครูฝึกเนี่ย แจ้งครูฝึกไปทำการบ้านมาจะเข้าหมู่บ้านนี่วันนั้นวันนี้ก็ให้แต่ละคนเตรียมการมาแล้วก็มาประชุมกัน แล้วก็ก่อนจะเข้าหมู่บ้านแล้วก็แบ่งหน้าที่กันตรงนั้นเลย การเข้าไปหาหมู่บ้านแรกๆเพราะแต่ละหมู่บ้านบริบทไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ แผนที่เดินดินปฏิทินชาวบ้านนี่สำคัญนะครับช่วงฤดูกาลอะไรพวกนี้ วัฒนธรรมต่างๆก็ไม่เหมือนกันเพราะที่ลำพูนมันมีชนเผ่าด้วยมีชนเผ่า เข้าไปพบผู้นำคณะกรรมการหมู่บ้านก่อนว่าเราจะฝึกตรงนี้ตรงนี้ ทางหมู่บ้านมีความคิดเห็นยังไงเปิดใจนี่สำคัญนะครับผมว่า เพราะ เราไปลักษณะเราไม่ไปรบกวนเขา เราต้องบอกให้เขาว่ามาเนี่ยชาวบ้านได้อะไรบ้าง1 2 3เราจะให้อะไรบ้าง1 2 3แล้วก็ไม่ต้องวิตกเรื่องว่าเราจะมารบกวนหรือว่ามาเบียดเบียนหรือว่าแล้วเราเป็นพวกเดียวกันแล้วก็ครูฝึกก็พยายามช่วยเหลือตัวเองแล้วก็พยายาม กินอยู่กลมกลืนแบบอยู่กับชาวบ้านเราจะกางเต็นท์กลางหมู่บ้านตามศาลาวัดตามศาลากลางหมู่บ้านตามโรงเรียน หรือบางหมู่บ้านนี่ อยู่ป่าช้าก็มีครับครูฝึกนอนที่ป่าช้าก็มีปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จของทีมมีอยู่3ประการนะฮะประการแรกคือความเป็นเอกภาพ คือเรามีความเป็นเอกภาพแล้วก็มีความต่อเนื่องของงานที่กรมน.จังหวัดเข้ามาดูแลเนี่ย ประการที่2เรื่องคุณภาพ เราจะเพิ่มเติมคุณภาพให้กับ ครูฝึกเราตลอดประการที่3เรื่องการคงสภาพมวลชน อันนี้ผมก็ว่าสำคัญเพราะมันคล้ายๆเป็นกระจกเงาของเราอ่ะ พวกเราอยู่ในพื้นที่ เขาจะสื่อสารเราตลอดว่ามีอะไรแล้วก็เชิญกันคือเราจะคงสภาพมวลชนซึ่งมันง่ายต่อการทำกิจกรรมอื่นๆเพราะว่า โครงการกรมนมันไม่ใช่ฝึกอพป.อย่างเดียวตอนนี้มันมีทั้งเรื่องปองดองเรื่อง พลเมืองประชาธิปไตยสารเสวนาเยอะแยะเลยดังนั้นเวลา ในนามครูฝึกไปประสานมันก็ง่ายครับเขาให้ความร่วมมือ
ชุดครูฝึกนี่จะเป็นกันเองนะครับบ่ถือยศถือศักดิ์ มีหยังกินข้าวก็กินด้วยกันเวลาแกงก็กินด้วยกัน พี่น้องชาวบ้านที่วันฝึกอบรมก็จะมีผักมีไม้มีหยังก็เอามาคือครูฝึก
เริ่มแรก สอนระเบียบเนาะ การเข้าแถว การเคารพธงชาติ แล้วก็ การวางตัว ในการอบรม
เปิ้นสอนเฮาแบบว่า คือบ่ให้เฮาเครียดให้เฮามีความสนุกสนานในการอบรมแล้วก็ได้ความรู้ไปโตย คือสิ่งเนี้ยที่เฮาจะจดจำไว้ในใจของเฮาตลอด แต่ก่อนนี้ข้าเจ้านี่เป็นคนที่อ่อนแอมากๆ แล้วพอครูฝึกเปิ้นมาสอนเป็นอย่างเป็นอย่างเนาะความเข้มแข็งในโตเฮามันเกิดพลังเจ้า เกิดพลังที่ว่าโอ้เฮาต้องช่วยคนอื่นได้ แล้วก็กลับมาช่วยครอบครัวตัวเองได้ที่ต้องนำไปปฏิบัติ อันนี้คือความภูมิใจของข้าเจ้ามากๆเลยเจ้าที่ครูสอนครูเปิ้นสอน
ขยะจะบ่มีนะครับบ้านแพะ บ่มีร้านเหล้าในหมู่บ้าน เป็นบ้านแรก คงจะเป็นบ้านแรกของจังหวัดลำพูนละ ในหมู่บ้านมีร้านเหล้าขาย
แต่ เราได้อบรมมา มีการตั้งเวรมีการเข้าด่าน มีการอย่างอี้อย่างอั้นเนี่ยนะเจ้า ทางอาชญากรรมกะถือว่าลักเล็กขโมยน้อยกะก็บ่มีเกิดขึ้นนะเจ้า และการรู้รักสามัคคีเวลาเราจะ ตั้งด่านอย่างอี้อย่างอั้นกะเนี่ยทีมงานก็พร้อมนะเจ้าพร้อมตลอดนะเจ้าในการที่เราจะมาปฏิบัติงานร่วมกันนะเจ้า
โอ้โฮ <chuckles> มันพูดยังไงดีคะมันถ้าพูดถึงทีมครูฝึกกอรมนจังหวัดลำพูนเนี่ย คือเหมือนกับ เป็นแรงบันดาลใจ แรงผลักดัน ที่เขามาพลิกชีวิตให้ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวนะคะ ทั้งชุมชนทุกคนพลิกชีวิตได้ เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดัน จะใช้คำว่าขอบคุณมันน้อยไปไหมคะแต่ยังไงก็สุดท้ายก็ต้องกราบขอบคุณในสิ่งที่ดีงามที่ทีมครูฝึกกอรมนจังหวัดลำพูนมามอบให้พวกเรานับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราสามารถนำสิ่งเหล่านั้นน่ะมาปรับใช้ได้อย่างยั่งยืนจริงๆค่ะขอกราบขอบพระคุณงามๆค่ะ
ข้านี่แหละคืออพป ข้าจะขอปกป้องพื้นปฐพี ศัตรูหน้าไหนมาหมิ่นน้ำใจเข้ามาย่ำยีข้านี้ขอพลีชีพแทน
ท่านอื่นมีประเด็นนี้ เรียนเชิญครับถ้ามีครับ
สวัสดีครับ
ครับถ้าไม่มี ครับ
สวัสดีครับ
ครับเรียนเชิญครับ
คือผมดู การฝึกของที่ลำพูนแล้วกันนะฮะอปเนี่ย ก็รู้สึกประทับใจที่ว่า เขาได้ระดมความร่วมมือร่วมใจ บูรณาการจากทุกสิ่งทุกอย่างของพี่น้องประชาชน เข้าใจถึงชีวิตจิตใจประชาชนเข้าใจถึงประเพณีอะไรต่างๆเนี่ย ก็จริง หมู่บ้านต่างๆในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนตามที่ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสจำนวนมากเนี่ยเขามีความพร้อมนะครับ ความพร้อมในการที่จะร่วมมือกับทางภาคราชการของเราอย่างเต็มที่นะแต่ขอให้เราให้เข้าใช้กลยุทธ์ในการที่จะ เข้าใจจิตใจเขาแล้วเข้าใจประเพณีวัฒนธรรมเขาแล้วก็หลอมรวมสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้มาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางราชการนี่ผมคิดว่าที่ ลำพูนทำไปเนี่ยผมขอชื่นชมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณท่านพลเอกดร.สิริทิวพันธ์นะครับ